พอไหว้เสร็จเดี๋ยวก็จะมีไปเผาใช่ไหมเจ๊ ตรงด้านล่างอะ แล้วก็ไปลาส้มตรง พระสังกัจจายน์ยัง
หนูไม่ได้เวลามัน
ผมจะพา ไปดูตรงพระสังกัจจายน์ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้า คุณนะครับตรงนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
อ๋อ2 โมงครับ
2 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ครับ
ใครมานักท่องเที่ยวมาไหว้มา นมัสการได้เลยนะครับผม
ครับครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันไม่มีวันหยุดก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน
บริการ
มาทำบุญตรงนี้ได้
ครับ
แล้วแต่หยอดตู้ทำบุญ
ครับเราตู้ทำบุญ
ครับไม่ต้องเตรียมอะไรก็มาได้เลย
มาได้เลย
ครับมีให้ไว้8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น
อันนั้นศาลอะไรของใครครับ
อ๋อศาลเขาเอามาถวายไว้
อ๋อมีคนมาถวายนะครับ เป็นเจ้าพ่ออะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีคนมาถวายเลยมาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปนี่บริเวณ ก็จะมีเจดีย์เก็บอัฐิของ ตั้งแต่สมัยโบราณผมเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับ40 ปีผ่านตอนนี้ก็ผมเห็นตั้งแต่ตอนนี้43 ปีแล้วพอตอนนี้ผมอายุ43แล้ว ทางเดินก็จะเป็นลักษณะนี้ บริเวณโดยรอบ กับมีกระเบื้องที่เขาจะบูรณะ ซ่อมแซม มากองไว้อยู่ ไม่แน่ใจว่า เป็นของใหม่ดูแล้วน่าจะเป็นของใหม่ที่จะเตรียมนำขึ้นไป ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นู่น นี่คือปลายองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยของเรา ส่วนมาทางนี้ ตรงส่วนนี้คือ พระสังกัจจายน์หรือพระศรีอริยเมตไตรพระอวโล กิเตศวรโพธิสัตว์ หรือชื่อสั้นๆของท่านก็คือ พระสังกัจจายน์ นี่ครับวันนี้พี่สาวผมก็นำส้มมาถวายบูชานะครับ เมื่อไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้าด้วย นะครับ ประวัติความเป็นมาของพระสังกัจจายน์ที่ผมเคยบวชเรียนแล้วก็ที่เราเคยเรียนมาก็คือว่า ท่าน รูปงามมากเหมือนพระพุทธเจ้า ตอนนี้เวลาไปไหน พวกสตรีหรือผู้หญิงก็จะ ติดใจลุ่มหลงหลงรักท่านเกิดความใคร่ท่านกามราคะ ท่านจึงอธิษฐานว่าขอให้ท่านมีรูปร่างกายที่อ้วนพุงยุ้ยตุ้มตุ้ยตุ้ยนุ้ยอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ที่พบเห็นโดยเฉพาะสาวๆเกิดความรักความใคร่ในตัวท่าน ก็จึงเป็นที่มาของ รูปร่างอย่างนี้นะครับ คงจะได้ทราบประวัติคร่าวๆ ซึ่ง ดูแล้วก็เหมือน ถ้าเป็นทางภาคเหนือพระสังกัจจายน์ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง มีหลวงพ่อทางภาคเหนือที่ผมเคยไปบวชวัดสันติธรรมนั้นก็ ท่านก็บอกว่า ท่านเรียกของท่านว่าพระตุ้มตุ้ยนะครับ ก็ฟังแล้วก็น่ารัก แต่โดยตามทั่วไปถ้าเรา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คืออย่าไปล้อเลียนนะครับ ถ้าไปเจอพระสงฆ์องค์เจ้า หรือ อะไรทั่วๆไป แต่ถ้าเรียกด้วยจิตใจบริสุทธิ์ บางครั้งก็ ไม่ควรจะ เขาเรียกว่าอะไร พูดไปในทางไม่ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปนะครับ อันนี้อยู่ที่เจตนา แต่ทางที่ดีคือ เราไม่ลบหลู่ ไม่คิดในทางไม่ดีกับพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นดีที่สุดครับ จะเป็นบุญกุศลติดตัวไป ไม่เป็นบาปกรรม